สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมมองเห็นไอ้ เจ้าดัมมี่มันเอาลูกมันไปที่อื่นนะครับ เพราะว่าผมมาเปิดพัดลมสงสัยมันไม่ชอบนะครับ เนี่ย ใช่ไหม มันเอาลูกมันไปไหน เอ้า เป็นอย่างมันคือไปอยู่พุ่นเมีย ดูนะครับ มันจะไปไหน เปิดพัดลมให้อย่างดี หรือลูกมันไปเองหรือยังไง นี่ครับครั้งแรกผมนึกว่ามันมีอยู่สามตัว แต่ที่จริงข้างในมันมีอีกสองตัว นึกว่ามันคาบ เอาลูกมันไปสามตัวแล้ว ตกใจหมดเลย มันไม่ชอบพัดลมหรือไงผมก็ไม่รู้นะครับ นี่ผมซื้อพัดลมมา ให้อย่างดีเลย นั่นยังเนี่ย เบอร์พัดลมเตี๋ย เบอร์มาพัดลมเตี๋ย อะไรวะ ผมคิดว่าเขาน่าจะเลือกอยู่ดินนะครับ บ่เปิดก็ได้มีไป บ่เปิดพัดลมก็ได้ไปไป เดี๋ยวเรา ค่อยมาดูมันอีกรอบนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแอบดูนะครับว่าไอ้เจ้าดัมมี่มันจะทำอะไร ผมดูแล้วท่าทางมันน่าจะหาที่อยู่ใหม่ครับเห็นไหม มันนอนตรงเนี้ย มันจะนอนลงตรงเนี้ย แสดงว่าน้องเขาไม่ชอบพัดลมนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาพัดลมออกนะครับ ปกติก็เห็นนอน นอนปกตินะครับ ปกติเขาก็นอนเนี่ย พอวันนี้ซื้อพัดลมมา แล้วเจ้าเขาเขาก็จะพาลูกเขาหนีเลยทีนี้ สงสัยไม่ชอบพัดลมนะครับ นี่ เป็นอย่างเย็นนี่ เฮ้ย เจ้าลูกไปใส่ เจ้าลูกมาไว้แล้วไป ไปขับลูกมานอน โอ้ย ขากับเฮียง นั่นก็เฮียงหมุนไปทั่ว เอาลูกมาแล้ว เอาลูกมาแล้ว เออขับลูกมาแล้วขับลูกมานอนเร็วเร็ว เดี๋ยว เอาลูกมาแล้ว เอาลูกมานอนพี่เร็วไหมพอเปิดพัดลมให้ก็ได้ไหม มาเร็วมาเร็วเอาลูกมาพี่ดาเม่ ดาเม่ เอาลูกมานอนพี่เอาลูกมานอนพี่ ดูนะครับเขาจะทำอะไร อ้าว แล้วลูกตัวนั้นน่ะทำไมเอาไปไว้โน่นน่ะดัมมี่ เนอะ มันไปเองบ่หรือจังได เฮ้ยดัมมี่ ไอตัวนี้มันมาเองเหรอ หรือจะเอาลูกกลับไปแต่ว่าเอากลับไปไม่ได้ใช่ไหมหรือไง ทำไมตัวนี้มันมาอยู่นี่ หืม แล้วทำไมกลับไปนอนนู่นจะเอาลูกกลับไปเอากลับไม่ได้เหรอฮะ เอาเอาไม่ให้เนี่ย เป็นจังได โอมากตีตัวนี้ เลือกไปทิ้งเตี๋ย ฮะ เดี๋ยวผมจะ ดูอีกรอบนะครับว่า เขาจะฆ่าไปอีกไหมเนี่ยตัวนี้ชอบออกมาข้างนอกผ้า โอ้ อินเขา คอยดูนะครับทุกคนเดี๋ยว ผมค่อยแอบดูเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเขาจะเอาลูกเข้าไปอีกไหม